สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ช่วงนี้ลาออกมาเช็คซาวด์ครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้องคือหุ่มกันอยู่ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้คือบ่มาหุ่มกันแน่
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้ออีสาน น้ำโขงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียวฮีตครองโบราณโอบกอดหัวใจอีสานบ่มีมือปล่อย ไอ้คันแค่นากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอ บาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกหนจนเบลอก็จะเจอฝันเนิ่นนานละคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อยในวิชาอดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน ก็ก้าวพ้นทางเดินแสนนาน โอ้ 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 ละนอ โอ้ โอ้ โอ้ละนอ โอ้ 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 โอ้ละนอ อายบอกฮักกันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอายหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชากิน ความเพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ผู้บ่ได้แพ้บ่ต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวยังกันทุกคน มาเจอไทยบ้านเดียวกัน ขอบคุณค่ะ
เสียงสวดๆนะพี่น้องเอ้ย
พอบอลไม่หลับทรงคือมันแตกๆจังไดนี่พ่อ
ไม่ไม่นั่นบ่แตก
บ่เสียงมันคือแตกๆ
ลำโพงมันถือกฝน มันเป็นมันเป็นหวัด
ไม่ ไม่ล่ะเสียงบ่แตกเลยพอ
ไม่ไม่อายแต่แตก
โอ้ย
โอ้ ยไอ้พ่อไอ้เมียไม่อย่ามาเถ่าแต่นอโอ้โหวันนี้วันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะวันนี้ลำเพลินลำเพงก็มาด้วย
เข้าไม่ไม่มาได้ไงมาจ่ายตังค์
เออ เหรอเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ
พิเศษแบบไหน
พิเศษของแดนเซอร์
แบบไหน
อยู่ใต้เวทีนี่เขาสิมีเงินมือนี่ได้หางเคียง
โอ้
แล้วถามสอนอะไรอย่างว่ามีตังค์ให้ไหม
โอ้ขระดับสอบเป็นผู้มาเองนี่บ่ต้องห่วง
นี่
เออแต่ว่าขันบอสโกนี่ลืม
เรื่องแบบไหน
เอาเบิกเงินในเด้อบอสเออเออเออมันชี้มาคนละสองเดือน
เออ เอาแล้วก็ไม่ได้จำกัดได้หรอว่าสิให้มือใด เอาไปกันต่อเลยจันเตา
ไปใส่อีกพอ
เอาไปจริงจังกว่านั้น
โอปานมามวนเถอะ
ยัง
เขา ออกพวงเป็นพวงกลม ถือสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบ้า ดอกพัดแหง สาวหน้าหัวใจแดงคือหอดเบาดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสาย โอ้ยลม ฟอ
ขึ้นไปเทศหมากจุดไฟครับ
มาฟอนดอกรูปรอไง
หมากจุดไฟ สิต้องลงหาครับ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกมาลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซาสาอย่างน้อสายลมปีนี้ กระแสลมพัดมาที่ไรคนคอยได้บ้า จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดอกสัญญาใจ โทรหาไอใส่บาบางจากเทือโทรหาไอใส่บาบางจากเทือโปรดเอาเรือไปเรียงใส่ตู้จนคนหูว่าเงาคำไอเบาบ่เข้าฟองของเรื่องสิขอไปฟังอยู่เมืองกับน้องใส่ลมต้องคือเตือนใจว่าฮอดแล้วนะฮอดยามได้หาแต่โทรไอบ่ เมื่อวันซืนน้องตื่นคำพรซาว่าไปพอหน้าไออยู่หน้าบิ๊กซี สิมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจโทรหาไอโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจ บ่ค่อยรับสายก็ฮู้ว่าไผโทรมา
น้องสังเกตว่าแม่น้อยเป๊กยุคกลาง
ดูที่ท่าก็สัญญาให้เปลี่ยน ดูที่ท่าก็สัญญาไม่เปลี่ยน ใส่ลมเดียนมาคงใส่ของเอาแฟนน้องเปลี่ยน สายลมพันษาเหมือนลมภาษาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมไอ้สาคงมา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่จนน้องมีน้ำตา สัญญาฮักเขาคงลง สัญญาละฮักเขาคงลงฟังเสียงลมตึงตึงคนสาอยากให้ไอ้มาอยู่ไกลไกลไกลจากมือใดบ่นอน้องจะรอแล้วรอได้
เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อหมอลำสิเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ
จะอยู่เรื่องไกลเป็น ไอ้ยาฝากสายลมสาใดสายลมใจคนให้น้องมีมา สาคนหลายใจ อยากอาย แม่บ้าน ขอบคุณค่ะ
อ่า พี่พี่หมอนอิง
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ
เอายายเวอร์กับเอ็ดดี้ไปเก็บให้หน่อยไปเก็บทำไมครับพ่อ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ